สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่ สิบหก มิถุนา ให้เด่น สอง สาม เจ็ด ชุดสองตัว สองศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองห้า สามห้า เจ็ดห้า สองแปด สามแปด เจ็ดแปด กรกาฬสินธุ์งวดวันที่ สิบหก มิถุนา ให้เลขชุดสองตัวบนล่าง สองห้า สองหก สองเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เก้า หกห้า หกเก้า ห้าเก้า ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนา เลขชุดสองตัว สองสี่ เข้าสองตัวล่าง เลขดวงดาวงวดวันที่ สิบหก มิถุนา ให้เด่น สี่ กับ เจ็ด วันอังคารที่ สิบหก มิถุนา ตรงกับแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน เจ็ด ปีชวด ดาวอาทิตย์ทำมุม หนึ่ง องศา สิบเอ็ด ลิบดา ดาวเด่น สาม รอง สี่ คู่มิตรคู่ธาตุ สามแปด หกสี่ สามเก้า เลขชุดสามตัว ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสามสี่ สามสี่แปด สามสี่เก้า สี่หกเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสอง แปดสี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้า ชุดสองตัว หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ สี่แปด สี่เก้า หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สี่เจ็ด เจ็ดเก้า ระวังเบิ้ลหาม เจ็ดสี่สี่ สี่สี่ หกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนา เลขเด่น ห้า เข้าหลักร้อยบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ